ค้นหาสิ่งที่อยู่เบื้องลึกของสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านะครับ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่เรื่องจริง หรือสิ่งที่เห็นอาจจะไม่สิ่งที่เป็นจริงก็ได้นะครับ นี่คือเรื่องของการเมืองไทยที่เราพูดถึงนะครับวันนี้นี่มี หลายเรื่องแต่ว่าเรื่องหนึ่งแน่ๆคือว่าพรรคเพื่อไทย ก็ดันเรื่อง Entertainment Complex นะฮะ หรือว่าบางคนจดจำในเรื่องของคาสิโนออนไลน์บ้างนะคาสิโนฮะที่ถูกกฎหมาย ก็เข้าครม.จนได้ตามคาด แต่หลายคนจับตามองนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยซึ่งประกาศชัดเจนขวางเต็มที่กับพรบฉบับนี้ วันนี้บอกเห็นด้วยในหลักการนะลองอ่านกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จริงๆเรื่องที่สืบเนื่องมาคือเรื่องของพลังงานเรื่องของราคาค่าไฟฟ้าที่ต้องลดลง ปรากฏว่า ดูเหมือนเกิดอาการมึนตึงกันนะฮะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับทางรวมไทยสร้างชาติ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือน ทำเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์สุขุม นวลสกุลครับว่าสองเรื่องนี้จริงๆมีอะไร หรือไม่มีอะไรจริงหรือเปล่าตามที่เขาพยายามบอกเราอาจารย์สุขุมอยู่กับเราครับสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับมาผมว่าคุณขึ้นอารัมภบทได้เห็นภาพเดียวนะ
อ๋อเหรอ
การเมืองคือไม่ใช่เรื่องที่เห็นนั่นนะ
ใช่ครับอาจารย์ใช่ไหม
เรื่องที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงอะไรก็ได้นะครับ
ใช่ครับครับ
เพราะก่อนหน้าที่จะมีการประชุมครม.วันนี้
ครับ
คงต้องยอมรับกันว่ามันมีข่าวมาแล้วก็มีท่าทีว่าการเดินการเมืองของพรรคเพื่อไทยจะนำไปสู่จุดนั้นนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนครม.
ครับ อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นท่าทางชัดเจนนะ ว่าสิ่งที่ทางพรรค เพื่อไทยจะทำนั้นนะคือ อยากจะได้อำนาจในการต่อรองในอำนาจในเรื่องเกี่ยวกับการปรับ ราคาน้ำมันเนี่ยมาอยู่ที่พรรคตัว
ครับ ครับ
โดยพยายามชี้เห็นขณะที่ทางส่วนรวมนะ ทางฝ่ายท่าน อะไรนะพีรพันธ์เนี่ย ประกาศลดลงมาเหลือ
2 บาท
4 บาทกว่าถูกไหม
4 บาท
ตอนแรกสุดอะนะคุณแต่ว่านายกทักษิณบอกเฮ้ย
ตอนแรก4 บาทกว่าตอนหลัง บอกว่า 3 บาท 70 3 บาท
4 บาทกว่าได้ไง 3 บาทกว่า3 บาท 70 ยังค่ะ
3 บาทกว่า
ไปมาคุณขิงไปหนักกว่านั้นอีก
นี่ขิงดักแล้ว2 บาทเหรอ
เหลือ2 บาทกว่าเองถามทำไมก็เปิดเผยขึ้นมาว่าจริงๆแล้วมีเสือนอนกินอยู่เท่าไหร่
เออ ครับ
จากน้ำมันสำรองอะไรก็แล้วแต่ทำให้คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องน้ำมันอย่างผมเนี่ย
ได้รู้มากขึ้นนะ
พลอยเข้าใจไปด้วยอ๋อที่น้ำมันมันแพงเนี่ยนะเพราะเราเป็นคนไม่ประมาทนะ
ครับ
เรารู้สึกจะระวังจนเกินไปอ่ะ
ครับ
จนกระทั่งต้องเสียค่า เสือนอนกินไปเนี่ยเยอะทีเดียวตรงนี้นะ
ว่าเราเสียไม่รู้ตัวนะ
นั่นเป็นประเด็น ที่ ทำให้คุณทักษิณก็เงียบๆไปเหมือนกัน
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณทักษิณหรือว่า รัฐบาลเนี่ยก็พูดกันตรงๆนะ ในการต่อรองตั้งรัฐบาลชุดแรกนี่ต้องยอมรับว่าเขาเสียท่าภูมิใจไทย
ครับ
ที่ทำให้กระทรวงมหาดไทยไปอยู่ในมือของกระทรวงของภูมิใจไทย
ครับ
แล้วคราวนี้พอ ภูมิใจไทยนี่ก็ทำท่า จะตั้งเป็นตัวหลักในแง่ของฝ่ายที่ อนุรักษ์ก็คือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย
ใช่
สิ่งหนึ่งที่ทางภูมิใจไทยคิดว่า น่าทำได้สำเร็จคือการต่อต้านเรื่อง Entertainment Complex นี่แหละ
อ่าก็เห็นท่าทีแข็งกร้าวผม
เพราะว่าคนไทยที่ถือปากถือศีลเนี่ยเยอะ
ใครนะ ใครนะ
คนไทยเนี่ยเป็นคนที่
อ๋อคนไทยแหมผมก็ได้ยิน
เกลียดชังคนเล่นการพนันแต่ว่าถ้าพูดถึงสถิติการเล่นการพนันบ้านเราเล่นกันเยอะ
โอ้อันดับต้นๆเลยแหละ
ฝนตกไม่ตกยังพนันกันเลย
เออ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 ใช่
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็ ทางพรรคภูมิใจไทยก็เอาเรื่องนี้มาต่อรอง
ครับ
นะไปมาปรากฏว่า ประชุมครม.วันนี้เนี่ยมันทำให้เห็นชัดว่า โทษภูมิใจไทยกับ
เพื่อไทย
เพื่อไทยนี่พูดกันรู้เรื่องแล้วแหละ
เออก็พูดภาษาเดียวกันนะ
เปลี่ยนเป็นคนละแนวจากที่เคยพูดเลย
ครับ
เพราะนั้นนั่นประเด็นหนึ่งแค่นี้ประเด็นต่อมาก็คือประเด็นของ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอาจารย์
รวมไทยสร้างชาติ
อาจารย์ขอโทษทีนะ Entertainment Complex อ่ะ
นะครับ
ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอ่ะ คือผมรู้สึกว่า หลอกผมอ่ะ
<laughs>
หลอกผมอ่ะ
เราจะ
ผม ก็เชื่อ
ก็ไม่ใช่ก็เขาพูดอย่างที่ก็ ที่อยากให้คุณเห็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
ก็ผมเพิ่งสรุปได้ไง
ไม่ใช่ เรื่องจริงอะไรหรอกมันทำไม่ได้
ผมเพิ่งสรุปได้อาจารย์เพราะผมเชื่อเขาไงเห็นจำได้ว่าตอนภูมิใจไทยนะให้เลขาธิการพรรคออกมาแถลง
แต่นี่คุณไม่มองดูว่าระหว่างที่เขาพูดเขานั่งทับอะไรอยู่อ่ะ
ผมไม่ได้ดูผมแต่ผมถามอาจารย์ก่อนแล้วผมจะได้ไม่ผิดหวังน้อยหน่อย โอเคอาจารย์ผมจะได้ดูมากขึ้นว่านั่งทับอะไรอยู่นะแหม
เพราะว่าแหมคุณ
ผมเชื่อคนง่ายด้วยอาจารย์
เรื่อง อะไรนะเขากระโดงอ่ะ
ไอ้นี่อันหนึ่งแหละผมว่ามันจะจบอีหลอบเดิมเปล่าไม่รู้เขาก็โดงอ่ะ คือภูมิใจไทยยืนยันว่าเฮ้ยไม่มีการคืนไปสู้กันในศาลอะไรเงี้ยนะแล้วปรากฏว่าทางการรถไฟที่อยู่ภายใต้ของ
ใช่จริง
คมนาคม บอกจะทวงพื้นอะไรนะพื้นเขากระโดงคืนให้ได้แล้วก็เงียบอ่ะ ผมว่ามันจะจบลงอีหลอบเดิมไงเรื่องพรบไอ้นี่แหละ Entertainment Complex อาจารย์
ไว้เมื่อไหร่เขาต้องการจะเลือกตั้งใหม่เขาก็ค่อยทำเรื่องนี้มันดังขึ้นมาอีกอ่ะ
โอ้ไม่เกรงใจกันเลย
เมื่อไหร่ที่เขาต้องการจะปรับครม.ให้ไปเป็นในที่ตามที่ต้องการอีกฝ่ายไม่ยอมเขาก็ลงดาบอ่ะ
ครับ อืมอืม
ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ที่พรรคภูมิใจไทย หยุดไปเนี่ยเพราะว่าตัวพรรคภูมิใจไทยเองนอกจากมีชนะเสียบหลังอยู่บ้างแล้วเนี่ย
ครับ
ข้อสำคัญผมว่าเขาดูเหมือนกันนะว่าไอ้นิดาโพลคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ อ๋อ
เฮ้ยทำไมฝ่ายที่ตรงข้ามกับเพื่อไทยเนี่ยกลายคะแนนไปเพิ่มที่รวมไทยสร้างชาติ
อ่าอ่า เออใช่ใช่ยังแปลกใจทำไมไปโผล่ในชาติ
ทำไมคุณ พี
คุณพีรพันธ์
รพงศ์กลายพีรพันธ์กลายเป็นคนที่มีเสียงดีขึ้น
ทั้งที่
ไม่ใช่คุณอนุทินน่ะ
ใช่
แสดงว่า
เห็น
เสียงของประชาชนเนี่ย มันยังไม่เต็มมันยังไม่จริงยังเขาเรียกว่ายังไม่เชื่อใจในพรรคภูมิใจไทยอย่างแท้
ครับ
ยังมองพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคเป็นขอโทษนะเป็นพรรคแบบนักการเมืองแบบโบราณอ่ะแบบเก่าอ่ะ ผลประโยชน์เป็นหลักอ่ะ
อ่าฮะ ครับ อาจารย์ผมเห็นในโลกออนไลน์นะ ผมเชียร์ใหญ่เลยเชียร์คุณพีรพันธ์บอกลบเถิดอรชุน <laughs> ไอ้ท้าลบเพื่อไทยไปเลย
แต่ผมน่ะมองนะ
<laughs> ครับ
ว่าคือเอาเข้าจริงๆเนี่ย ก็คุณวีรพันธ์อาจจะกลายเป็น วีรบุรุษในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะแต่
ก็เป็นไปได้นะ
ไปต่อไม่ได้เพราะท่านไม่ใช่นักการเมืองที่จะเล่นการเมืองแบบไทยได้
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่า ทางกลุ่มที่เขาอยู่ในวงการเขาก็ไม่มั่นใจในคุณพีรพันธ์เนี่ย
แน่นอนแน่นอน
แต่ทีนี้พอไปเนี่ยไอ้ที่พรรคโอกาสใหม่อะไรที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เห็นแล้วก็ตั้งความหวังยากเลยคุณ
ทำไมล่ะอาจารย์
เพราะล้วนแล้วแต่เป็นคนซึ่งอยู่ในระดับเขาเรียกว่าต้องมีคนทำให้อ่ะ
เออเอาแต่ตัวมา
เอาแต่ตัวมาเอาแต่เกียรติเอาแต่นะเอาแต่ตัวมาเอาแต่ตำแหน่งเก่ามาแล้วก็คนมาทำให้
เออส่วนอื่น เขาทำให้หมดฮะ
ต้อง ไปทำแบบคุณประวิตรอ่ะ
เออ
ก็ต้องมีคนทำให้
ครับ
ก็ดูจนป่านนี้แล้วยังไม่มาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะนะ
อาจารย์พูดถึงใคร
ไม่พูดถึงพรรคโอกาสใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อผมไม่แน่อาจารย์ก็จะรอสบโอกาสก่อน
ไม่ก็เพิ่งจบเห็นเพิ่งเปิดตัวแสดงหลังจากที่โฆษณามาก่อนเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวแสดงตอน
ฮะ
ปีใหม่บ้านพลเอกประวิตรอ่ะ
ครับ
ที่บิ๊กป๊อกโผล่มาเป็นครั้งแรกที่หายไป
ฮะ
ทำให้ดูบิ๊กป้อมมีชีวิตชีวาขึ้น
ครับ
แต่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะเพิ่งเปิดการแสดง เอออาจารย์พูดเองว่าเป็นการแสดงนี่
หมายความว่า ไอ้ข่าวการตั้งพรรคมันมีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 
แต่เพิ่งเปิดการแสดงเหรอคุณ
ก็เนี่ยการแสดงเพิ่งจะเริ่ม
มันช้าเกินเหตุไปแล้ว
ไม่หรอกอาจารย์
การแสดงก็เดินหน้าไปไกลอ่ะเดี๋ยวนี้ยังช้าเกินเหตุไปแล้ว
ไม่ก็อาจารย์บอกแล้วไงผมคิดว่าทางระบบนี้นะผู้กำกับยังไม่ได้สั่ง ผู้อำนวยการสร้างแค่ฟอร์มตัวแสดงไว้ให้อาจารย์ ยังไม่ได้สั่งว่า action ยัง
ไม่ คือยังหาตัวไม่ได้
ใช่
วันเห็นไหมอย่างวันนี้มีประชุมครม.
ครับ
พร้อมตรงกับวันประชุมพรรค พลังไทย อะไรนะพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
พอประชุมเสร็จนี่หัวหน้าพรรควิ่งริ้วเลย ใครถามตอบคำเดียวไม่รู้
อ่า ก็ไม่รู้ต่อไป
มันไม่ได้หรอกไปนั่งหลับเป็นที่ประชุมแล้วไม่จำอะไรมาน่ะ
ก็ อาจารย์ผมว่าคนรอบ
การเมืองวันนี้มันต้องฉับพลันทันเหตุการณ์นะคุณ
ข้างก็ต้องเตือนเหมือนกันนะอาจารย์นะ
มันแหมมัน
หรือว่าเลือกเฉพาะคนที่บอกว่าใช่ครับนายถูกแล้วครับท่านอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ได้ สมัยท่านนายกเปรมนะขนาดท่านไม่ค่อยพูดเนี่ย
อ่า
วันหนึ่งเนี่ยต้องเตรียมนะว่าวันนี้จะออกไปเจออะไรบ้าง
เตรียมกันนะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอยู่นี่เขาเตรียมไงอาจารย์เราท่านเปิดเตรียม
เนี่ยบางที เครื่องบินจอดนี่ต้องมีขึ้นไปวิบก่อนนะ
อ๋อเหรอเออเออ
พอเจอผู้สื่อข่าวเดี๋ยวจะเจออะไรบ้าง
โอ้ต้องพี่ก่อนเหรอ
มีฮะมีอย่างนี้
โอ้นี่ขนาดป๋าแล้วระดับนี้นะ
ระดับขอโทษ ระดับการน่ะนะ
อืม
นักฆ่าลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยรู้จักไหม
เออใช่เออใช่ใช่ นี่ขนาดป๋าขนาดนี้แล้วขนาดปอเนี่ยปอป้อมในขนาดไหนมา
การเมืองมันเร็วกว่าวันนั้นเยอะแล้ว
ไม่รู้เออเออมันเปลี่ยนไปเยอะ
การเมืองมันเคลื่อนที่เร็วมันเปลี่ยนเหตุการณ์เร็ว มันเปลี่ยนสมการเร็ว
ครับ อืม
ไอ้จะมานั่ง รอ ตัดสินใจช้าไม่ได้แล้ว
นั่นสิ แล้ว ยังไงอ่ะ ผมอาจารย์พูดถึงภาคนี้ผมไม่บอกว่ายังไงอ่ะต้องยังไงต่ออะนะ
ยังไงคุณทำ ก็ต้องหาตัวที่เหมาะให้ได้ แต่ตราบใดที่ยังหาตัวที่เหมาะไม่ได้นะ
เออ
ยังไงต่อเลยก็กลุ่มที่มีอำนาจอยู่ตอนนี้ที่อำนาจต่อรองสูงสุดก็คือเพื่อไทย
อือฮึ
เพราะนั้นวันนี้เนี่ย
ตัว ครับ
สังเกตไหม พรรคอื่นพรรคอะไรต่ออะไรนี่ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่เสียงคุณทักษิณนี่ กลายเป็น เสียงเขาเรียกอะไรนะ กลายเป็นเสียงที่ talk of the town ตลอดเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย
อ่า ครับ นั้นเดี๋ยวกับอาจารย์ตกลงว่าเรื่องของคุณ ไม่ใช่คุณเรื่องของภูมิใจไทย กับพรบ Entertainment Complex กับเรื่องราคาน้ำมันราคาพลังงานกับคุณพีรพันธ์เนี่ย มันยังไงต่อกับทางพรรคเพื่อไทยหรือจะไม่มีอะไรต่อ
ในความเชื่อของผมนะ
ครับ
ยังเชื่อว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะเอาเรื่องรวมไทยสร้างชาติกลับมาได้เรื่องอำนาจต่อรองเรื่องโทษเรื่องการดูแลเรื่องน้ำมันเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับการดูแลน้ำมันเนี่ย มันเสร็จแล้ววันที่เราเห็นภาพการเล่นกอล์ฟอ่ะ
ระหว่างปตท.กับกัลฟ์
มันเสร็จเรียบร้อยวันนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่ทางการเมืองพบกับผู้ยิ่งใหญ่ทางน้ำมันครบชุด
ฮะ ทั้งเอกชนทั้ง
ทั้งที่ต
ของรัฐวิสาหกิจ
ามการเมืองนี่วันนั้นมันต้องมีคุณวีรพันธ์เล่นเป็นไม่เป็นก็ต้องแบกไอ้
จริงๆเขาต้องไปนะต้องไปถึง
ก้อนหินอย่างน้อยต้องไปกินกาแฟด้วยอ่ะ
กินกาแฟนั่งจิบเบียร์ก็ได้เอาสไตล์เขา
นั่นคือต้องเอาให้ได้ ส่
ครับ
วนในภูมิใจไทยคง ยังไปกันแบบนี้ก่อนอ่ะ
ก็ไปอย่างนี้เขา
เพราะมันยังไม่เกิดเรื่องนอกจากไอ้ อยากให้สิ่งที่เป็นกฎหมายแล้วสอนผ่านเนี่ย
ครับ ไอ้ถ้าผมเป็นภูมิใจไทยผมจะถามผมต่อกับผู้อาจารย์ก็ไปอย่างนี้มีอะไรเปล่า
ยังไม่มีไปได้
<laughs> เราจะถามเพื่อไทยมีอะไรเปล่า
ไปได้ไม่เป็นไรไปก็ไปหักหลังกันทีหลังแล้วกัน
<laughs> แต่เราก็พูดหัวเราะไปแต่มันเรื่องจริงนะอาจารย์ในเรื่องการเมืองแบบ ไปงั้นไปก็หักหลังทีหลังก็ได้
ก็ แบบก็ที่คนหลายคน ให้ดูภาพว่าการเมืองไทยเหมือนหนังไทยตบจูบมันก็โอเคอ่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังต้องผูกผลประโยชน์กันอยู่ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยแม้จะผูกผลประโยชน์กันอยู่ ในสภาพการเมืองที่มันเป็นอยู่นั้น
ครับ
เพื่อไทยก็เหนือกว่าพรรคอื่นอยู่
อืม
จากการที่ได้คะแนนเลือกตั้งสูงแม้ไม่สูงสุดเป็นที่หนึ่งแต่ว่าในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลนี่ อำนาจที่ได้รับจากประชาชนสูงกว่าพรรคอื่นเนี่ย
เออ คุณทักษิณเราก็ยอมรับตอนนี้คือตัวจริงของพรรคเพื่อไทยอาจารย์นะ ทำให้เพื่อไทยแม้คะแนนไม่ใช่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่าอำนาจ ของเพื่อไทยมันแข็งแกร่งขึ้นเพราะคุณทักษิณหรือเปล่า ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะพิสูจน์ให้คุณทักษิณคงอยากจะพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นได้ว่า จากผลการเลือกตั้งอบจ.เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
ถ้ามันออกมายืนยันตรงนี้ปั๊บคุณทักษิณก็อาจจะเล่นบทหนักเลย
ครับ
เพราะถือว่าสอบผ่านที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ถึง
แม้คนจะดูเป็นตัวสำรองแต่ความจริงคือตัวจริง
อบจใช่ไหม อ่า
ไม่ใช่ตัวสำรองอ่ะนะคือตัวเงา แต่ความจริงคือตัวจริง
อืม คือตัวจริง
ครับ
ใครนะเรียกอะไรนะ ประเทศไทยมี หนึ่งประเทศแต่สองนายก
ก็มันก็ผู้สื่อข่าวก็ตั้งไว้ ถูกต้องแล้วไง
หนึ่งประเทศสองนายกไง
พ่อเลี้ยงว่ะ
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอ๋อ
หมายถึงใจเป็นนายกก็คือพ่อเลี้ยง
ก็คือพ่อเลี้ยง อืม ผมถอนหายใจเพราะผมนึกไม่ออกว่ายังไงต่อสำหรับประเทศไทย
ก็ทำไงได้เหรอในเมื่อประชาชนเองก็ยังไม่ลงตัวถึงวันนี้ก็ยังมีคนเชื่อว่ายังใช้คาถาไอ้เรื่องขายช่วงขายชาติเนี่ยมาพลิกล็อกได้อยู่เลย
ครับ ก็จะได้ไหมอาจารย์
เมื่อทุกคนยังมีความหวังก็ยังต้องต่อสู้กันครับ
ครับ อาจารย์เชื่อว่าเรื่อง เอาละเนี่ยตอนนี้มันจะมี การออกมาเคลื่อนไหวเรื่องชั้น14ซึ่งดูเหมือนจะเริ่มขยับแล้ว
ผมว่าเรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่องซึ่งมันไม่ตร
มัน จะติดไหม
งกับตัวไอ้ที่จะเอามาเล่นงานคุณทักษิณได้
มันต้องเป็นเรื่องอะไรอาจารย์ถ้าจะเล่นได้จริง
มันไม่ไอ้เรื่องพวกนั้นนะผมกลัวพวก ทหารพวกตำรวจที่ไอ้ พวกตำรวจที่ดูแล โรงพยาบาล กับราชทัณฑ์นะที่จะมีปัญหา
อืม หมายถึงว่าไม่ถึงคุณทักษิณใช่ไหมยังไงก็ไม่ถึงตัวคุณทักษิณใช่ไหม
มันไม่ถึงหรอกคุณทักษิณเป็นผู้รับการกระทำ
เป็นผู้รับการกระทำ อืม อ่ะก็งั้นชั้น14ถึงจะเคลื่อน แต่อาจารย์คิดไม่เป็นประเด็นถึงก็ จะทำมีผลอะไรกับรัฐบาลใช่ไหม
ยังผมยังไม่เห็นนะ
ในประเด็นเรื่องชั้น 14อะไรนะฮะ
ยังไม่เห็นในเรื่องที่กระเทือนถึงรัฐบาลนะ
ยังไม่เห็น นั่นแปลว่ายังไม่มีเรื่องอะไรสามารถทำอะไรที่กระทบต่อรัฐบาลและคุณทักษิณได้เลยใช่ไหม
ผมว่าตอนนี้ทางการเมืองมันไปจับตาอยู่ที่การเลือกตั้ง ตอนโดยสรุปตอน1
ท้องถิ่น
กุมภาพันธ์นี่แหละ
อบจเนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดเพื่อไทย ไม่ชนะอย่างที่คิดล่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะหมายถึงว่า
แล้วคุณไปคิดแบบนั้นทำไมแล้ว
เอาผมก็ต้องคิดเผื่อ
เอาถ้ามันเกิดแบบนั้นคือมาได้คุยกันสนุกอ่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะวันนี้ทุกคนรู้สึกจะลงมติไปในทิศทางเดียวกันนะ
ว่าเพื่อไทยมา
ว่าพลิกล็อกยาก
โอ้แต่พูดอย่างนี้โอกาสของทาง พรรคประชาชนกับท้องถิ่นก็ ต้องสู้กันนะอาจารย์นะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะพูดเรา
ไม่แบบคราวนี้มันไอ้วิธีการเชื่อแบบประชาชนมาอีกแบบเนี่ย
ครับ
ในขณะที่หลายคนมองดูโอ้โหเพื่อไทยชนะที่นั่นที่นี่ชนะ วันนี้สิ่งที่ประชาชนเขานั่งคิดก็คือ คะแนนของพรรคเราขึ้นเว้ย
อ๋อ ขนาดเราขึ้นวัวถึงไว้คะแนนถึงจะไม่ชนะ
มันก็เป็นทิศทางในการต่อสู้ในกำลังใจของเขาอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันขึ้นจริงๆอ่ะ ใครจะกล้ายืนยันล่ะว่าเลือกตั้งใหญ่คราวหน้าเนี่ยเขาเป็นรอง มากถึงขนาดที่ว่า
เออ
ไม่ต้องไปแคร์เขาอีกแล้วไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า ก็คราวที่แล้วเนี่ยผม
ครับ
เห็นทางพรรคประชาชนเขาก็ พูดทำนองนี้อาจารย์นะว่า ใครบอกว่าส่งชิงท้องถิ่นไม่เคยได้เนี่ยก็จริงแต่ว่า ไอ้คนที่ลงท้องถิ่นแล้วไม่ได้เนี่ยได้เป็นสสโอกาสถัดไปคือได้มีการ
คะแนน
ฟิตซ้อมฝึกปรือรู้จักพื้นที่รู้จักตัวท่าน
ใช่ใช่ใช่
พลาดจากอบ พลาดจากท้องถิ่นแต่เป็นสสได้อะ นี่ผมไม่รู้เขาพูด
ตอนนี้ไม่รู้อะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ สิ่งที่ สิ่งที่ประชาชนเขาเดินเกมอะ มันถูกใจคนที่อยากเห็นการเมืองมัน
อืม
เป็นไปตามครรลองเป็นไปตามสิ่งที่เรียกว่าแนวทางประชาธิปไตยนะ
ครับ
ผมว่าเป็นที่พอใจของคนจำนวนมากทีเดียว
ครับ พอใจของคนที่อยากเห็นจำนวนมาก
ก็ ว่ามันเราไม่อยากเห็นการเมืองมันยุ่งยากฆ่ากันกลางเมืองนะ นั่งชี้หน้าค่ายไฟตายโหงเนี่ยไม่เอาอ่ะ
ไม่มีใครอยากเห็นหรอก อืมใช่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  กลัวกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์
อย่าไปอย่างนั้นถ้าเนี่ยถ้านี่เกิดนี่ เกิดฝ่ายประชาชนเอาเห็นดีเห็นงามมันลงไปชี้หน้าขายช่วงขายชาติกันเนี่ยมันหมดความหวังเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่ เราต้องไอ้ต้องช่วยกันนะอาจารย์นะเรื่องนี้คือไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำได้นะถ้าเห็นบรรยากาศของการ
ใช่ใช่
ชี้หน้าเอาเป็นเอาตายสร้างความเกลียดชัง พวก แหมพวกใครพวกมันนี่มันต้องช่วยกันทุกฝ่ายอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ ครับอาจารย์มีสักหนึ่งนาทีอาจารย์จะทิ้งท้ายอะไรไหมแต่เราเป็นแง่คิดมุมมองไหมครับ
คือ ผมว่าตอนนี้ไม่ คนก็ไม่ได้จับตาทางอื่นนอกจากจับตาคำปราศัยของคุณทักษิณที่จะเกิดขึ้นนับแต่นี้ไปจะเป็นคลื่น
อืม
เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่ อีกรุ่นยาอาทิตย์ก็ เดียวกว่าเนี่ยนะ
ครับ
เพราะนั้นกระแสจะไปอยู่ที่คุณทักษิณจะปล่อยอะไรออกมาอีก
อันนั้นก็รอต่อไปส่วนเราจะรออาจารย์สุขุมวันจันทร์หน้าครับ
หวังว่าคงไม่ คืออย่าพลาดแล้วกันคนรออยู่เยอะ
อย่าพลาด คนรอเยอะเอาเลยรอก็ไม่รู้ล่ะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุขุมครับพักกันสักครู่ท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ